ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันกับช่องอีสาน Channel อีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อลอยกระทงเนาะเพื่อนๆเนาะ มื้อนี้ก็สิพาอ่า มาเบิ่งกระทงค่ะได้พากันเฮ็ดกระทงขายเนาะค่ะเนาะกับหลานเนาะ อันนี้ก็หลานสาวเนาะสวัสดีค่ะน้องแบงค์สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ วันนี้ใส่ชุดไทยนะคะ น้องแบงค์ใส่ชุดไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระทงเนาะค่ะพี่น้องพากันเฮ็ดกระทงขาย น้องแบงค์ มาเบิ่งร้านหน้าค่ะ อันนี้มื้อนี้เขาเจ้าก็สิแห่กระทงเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิแห่กระทงผ่านหมู่บ้านมาเนาะจ้ะผ่านหน้าบ้านก็สิพากันเฮ็ดนี่ มื้อนี้หน้าแล้วก็สิมีกล้วยทอด กล้วยทอดมันทอดเนาะค่ะเนาะ ถุงละยี่สิบบาทจ้ะเพื่อนๆถุงละยี่สิบบาท น่ากินน่ากินกรอบๆเนาะค่ะเนาะเหลืองๆ อันนี้ก็เป็นหมอกล้วยทอดมื้อนี้เขาเจ้าก็สิแห่มาค่ะแห่จากทางหุ่นนะคะ สุดทางขอบทางหุ่นละเพิ่นก็สิแห่เข้ามาทางอบต อันนี้ก็สิเป็น คุณยายกอย อันนี้เป็นยายกอยเนาะมื้อนี้ยายกอยเฮ็ดหยังก่อนมื้อนี้ทอดลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะ
ไปไปบอกนี้อ่ะนี่ก่อนมาสอน
ทอดลูกชิ้นเนาะ อันนี้ก็สิพากันขายอยู่หน้าบ้าน
โรงเรียนบ้านดอกไม้
ขบวนกำลังมาค่ะ เบิ่งน้ำกันพี่น้อง
โรงเรียนบ้านดอกไม้นะบอส
สิบสี่หมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ มาร่วมโตกันเนาะสิบสี่หมู่บ้าน ค่ะพี่น้องขบวนกับใกล้เข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ มามวนน้ำกันเด้อจ้า มามวนน้ำกันมาร้อยกระทงน้ำกันเนาะเนาะพี่เอิญเนาะร้อยวะ อันนี้กระทงตำบลดอกไม้นะคะ วันที่หนึ่งผ่านไป
ไปแล้วน่ะนะ ไปน้ำเขาเด้อ
เขียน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 กันเลยจินตลา โรงเรียนบ้านดอกไม้บ่เนี่ย ก็หลายอยู่ แม่นบ่ ปกติคือว่าบ่มีเด็กน้อยนักเรียนเนาะหลายอยู่เด้แต่ อ๋อร่วมกันเลย เออ
อ๋อที่เขาผ่านมาและบอลที่ไกลๆเฮาอ่ะ
ยาย ยาย ขบวนนางนพมาศกำลังมาเด้อค่ะเพื่อนๆเบิ่งนางนพมาศนำกัน
แม่อยู่
คือว่ามีแต่ผู้สวยๆว่านางนพมาศ
หูเจ้าเด้อหันแจ้งหน้าไปเลย
เออ
กูคุ้นกันทุกคนเลย
อะไรนะ ดูกระทง
หน้าเขา หนูคุ้นกันทุกคนเลย
เออ
คุ้นไหมใครอ่ะ
คนเนี้ยคุ้นมันทุกคนเลยนางนพมาศ
จริงเหรอรู้จักเขานะ
ไม่เดี๋ยวคุ้น
คุ้นคุ้นหน้าเฉย
ใช่ มันเคยเห็นที่ไหน
ป้าจนกว่าจะหอนตายว่าตายก่อน
ๆมาแล้วค่ะนางนพมาศมาแล้ว ว้าวมีแต่คนสวยๆ ออกมาทางพี่รถรถรถ โอ้ยทายไม่ได้ดอก
แหกกติกาได้เงิน
ไปพี่เบิร์ดทำให้น้องหน่อยแล้วลูก